สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีปิดตาจัมโบ้นะครับ เป็นรุ่น 111 ปีเนาะ เป็นหลังเอียนดวงนะครับ เป็นพิมพ์ขัดสมาธิลาภนะครับ รุ่นนี้เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ ที่เอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชม แล้วก็แบ่งปันบูชากันวันนี้ก็จะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ ขัดสมาธิลาภ รุ่นนี้ก็จะมีมวลสารเก่าที่หลวงปู่โตท่านเสกไว้นะครับ แล้วก็ผงเท่าอัฐิผงเท่าอังคาร เส้นเกศานะครับ แล้วก็พระผงเก่าที่แตกหักเนาะของหลวงปู่โตนะครับ นำมาเป็นมวลสารนะครับ หลักๆของพระรุ่นนี้ด้วยนะครับ มหาพุทธาภิเษกเมื่อวันที่1นะครับ มีนาคมปี 2541 นะครับ ณ วัดประดู่ฉิมพลี นะครับ ปลุกเสกโดยพระเกจิชื่อดังหลายรูปนะครับ อาทิเช่น หลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทอง หลวงพ่อภูวัดไผ่ล้อมนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงพ่อรวยวัดตะโก หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ แล้วก็จะมีเกจิชื่อดังอีกมากมายเลยนะครับ มาร่วมปลุกเสกในพิธีนี้ด้วยนะครับ ก็ได้มาแบ่งปันพี่ๆเป็นเนื้อเกสรนะครับ ทั้ง3องค์เลย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นยันดวงนะครับ ยันดวงสุกิติมาทั้ง3องค์เลยนะครับ นี่องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ขัดสมาธิลาภนะพี่นาทั้ง3พิมพ์เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ นี่นิ้วนะครับ นิ้วติดคมชัดนะพี่นะ ส่วนบล็อกนะครับ เส้นบล็อกตรงนี้เห็นเกือบทุกองค์พี่ เห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนาะนี่เป็นเส้นตรงพื้นนะครับ พื้นหลังองค์พระเนาะ นะครับ เจอเกือบแทบทุกองค์ เดี๋ยวส่องให้พี่ๆดูมวลสารแล้วกัน อันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเหมือนจะใกล้ไปเนาะ อันนี้นิ้วนะครับ นิ้วติดคมชัดพี่นี่ นิ้วติดคมชัดนะครับ เป็นเนื้อเกสรรุ่นนี้จะมีเกสรใบลานแล้วก็เนื้อผงธูปนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันอยู่3เนื้อเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นมวลสารนะครับ เหมือนมวลสารอัดลงไปนะครับ เป็นหลุมลงไปเนาะนี่ ตรงแขนตรงข้อศอกนะครับ เป็นเม็ดมวลสาร สังคติพาดลงมานี่คมๆเลย นะครับ สะดือลึกนะพี่นะ กำไลข้อเท้านะครับ นี่พื้นตรงนี้ พื้นด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่เป็นเส้น เหมือนเป็นเส้นวงเดือนนะครับ นี่กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสนะ ครับ นี่ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับเหมือนเป็นเส้นวงเดือนนะ น่าจะเกิดจากบล็อกพี่เห็นเกือบแทบทุกองค์นะครับเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างเนาะ ร่องรอยนะครับตัวตัดจากบล็อก นะครับนี่เป็นเส้นเป็นเส้นคมติดชัดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมวลเม็ดมวลสารนะครับเหมือนมวลสารอัดลงไปพี่อัดแน่นลงไปนะครับ มีขอบตัด มีเขาเรียกอะไรเส้นนะครับความคมชัดจากบล็อกเนาะแล้วก็ความคมชัดของนิ้วบ้างพระศกบ้างสังคติบ้างเส้นกำไลข้อเท้าบ้างนะครับสวยคมติดชัดพี่องค์นี้มีเสน่ห์นะครับรุ่นนี้พิมพ์ขัดสมาธิลาภนะพี่นะ ส่วนมวลสารนะครับเป็นเม็ดขึ้นทั่วองค์นี่ประมาณนี้เลย มวลสารก็เกิดจากมวลสารที่บดไม่ละเอียดเนาะนะครับ นี่มีคลิปปิ้นเนื้อปิ้นบางๆนะครับขึ้นมา สวยนะครับติดคมชัด นะครับนี่เดิมๆเลย แล้วก็จะมีเส้นไม้รากไม้ว่านมวลสารต่างๆนะครับ บางทีก็บดไม่ละเอียดนะครับแล้วก็มีเม็ดมวลสารด้วยเนาะบางองค์ก็ติดชัดบ้างบางองค์ก็แบบละเอียดเลยนะครับนี่องค์นี้สวย เส้นนะครับตัวตัดจากบล็อกคมชัดเจนเลยพี่ นี่นะครับประมาณนี้ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับคมติดชัดเลย สวยพี่สวยทุกองค์นะครับได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่3องค์นี้องค์นี้ก็มวลสารจัดจ้าน นะครับตรงหลังมือนะพี่นะนี่ตรงนี้หลังมือนะครับแล้วก็ตรงพื้นองค์พระเนาะ มวลสารเป็นก้อนเป็นเม็ดเลยนี่ตรงนี้อีก1ก้อนนะครับ เข้มขลังดีนะครับก็เคยทำคลิปหลายรอบแล้วเนาะก็วันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับ นี่เลยนิ้ว นะครับนี่เลยเห็นไหมหลังนะครับ หลังมือนะพี่นะ มวลสารเป็นก้อนเลยนะครับเป็นก้อนเม็ดมวลสารเลย แล้วก็ตรงพื้นนะครับพื้นองค์พระเนาะนี่ เข้มขลังดีนะครับ นี่เห็นไหมเป็นพื้นตรงพื้นผิวองค์พระเนาะเห็นไหมเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือน เป็นเส้นวงเดือนนะครับเหมือนเป็นเส้นวงเดือนเนาะติดคมชัดเลย เดี๋ยวขออนุญาตซูมมาแล้วกันพี่ๆนะครับจะได้เห็นแบบชัดๆเนาะ นิ้วนะครับนิ้วติดคมชัด นี่สังคติคมชัดสะดือลึก นะครับกำไลข้อเท้า นี่เลยประมาณนี้เลยสวยคมบี้ทุกองค์เลยนะครับ แล้วก็มาดูขอบตัดนะครับ นี่เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับสวยคมติดชัด ทุกองค์พี่มีทุกองค์นะครับ111 ปี พุทธาภิเษกนะครับ1 มีนาปี 2541นะครับ ออกวัดประดู่ฉิมพี นี่ตรงนี้อีกหนึ่งก้อนโอ้โหมวลสารพี่ เข้มขลังดีนะครับเข้มขลังมากๆด้านหลังยันดวงสุกิติมาเหมือนกันนะครับยันดวงหนุนนำหนุนโชคชะตานะครับ ลองดูนะพี่นะ ได้มาแบ่งปันพี่ๆแค่3องค์เท่านั้นนะครับนี่องค์นี้ก็อีกองค์หนึ่ง นะครับองค์นี้องค์สุดท้ายเห็นไหมไม่ต้องส่องก็เห็นวงเดือนพี่นี่ตรงนี้เลย นะครับ สวยคมติดชัดจัมโบ้พิมพ์ขัดสมาธิลาภนะครับ นิ้วก็สวยพี่สวยทุกองค์เลย นะครับ นี่นิ้วหลังมือมีเม็ดมวลสารนะพี่นะ โอ้องค์นี้มีเส้นเกศาด้วยพี่ๆหลังมือนะครับ หลังมือองค์นี้ได้เส้นเกศามาด้วยนี่เส้นดำๆนี่ เส้นเกศาหลวงปู่นะครับหลวงปู่โตเนาะ นี่แหละบางองค์ก็เจอเม็ดมวลสารแล้วก็เส้นเกศาอย่างเงี้ยบางองค์ก็ชัดเจนเลยบางองค์ก็ไม่เจอเนาะอันนี้ประมาณนี้ น้องซูมให้แล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลย เส้นเกศานะครับหลวงปู่ เม็ดมวลสารเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นชัดเจนนะครับ นี่เห็นไหมเส้นวงเดือนนะครับเส้น ความคมชัดของในการปั๊มพระนะพี่นันนี่ เจอเกือบแทบทุกองค์นะครับบางองค์เจอไม่ชัดก็เจอแบบ จางๆบ้างนะครับแต่เจอเกือบแทบทุกองค์พี่นะครับเอาเป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะ ครับนี่รุ่นนี้ก็มีเกออกมาแล้วนะครับ เช่าหาก็ระวังกันด้วยพี่ๆนะครับ เช่าหาจากคนที่เชื่อถือได้เนาะ เนื้อเกสรนะครับอ่ะก็มีประมาณนี้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวน้องยังไงน้องจะถ่ายรูปไว้ท้ายคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันอีกทีแล้วกันเพื่อเป็นการตัดสินใจ นะครับ ส่วน ราคานะครับน้องเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละ 900 พี่พร้อมจัดส่งพี่ๆท่านไหนสนใจเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับน้องได้มาแค่3องค์นะหลังยันดวงสุกิติมานะครับยันดวงหนุนนำหนุนโชคชะตานะครับพลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ ก็เม็ดมวลสารขึ้นทั่วองค์นะครับทุกองค์ทั้ง3องค์เลยนะครับสวยพี่ทั้ง3องค์เลยเนาะพี่เนาะก็ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับย้ำอีกทีน้องเปิดแบ่งปันบูชาอยู่ที่900นะครับพร้อมจะส่งหรือจะส่งให้ฟรีนั่นเองนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ